แต้มที่ 3 ครับ อยู่ค่อนไงครับ นี่ครับได้มาแล้ว หังไงครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครับพาพี่น้องมาหามิมครับ ว่างๆครับเลยมาหามิมเบิ้ง มื้อนี้มาหมายคลองตะเข้ครับ ก่อนที่หามิมก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยกดกระดิ่งครับพี่น้องไปติดตามคลิปต่อไป หามิมกันครับ หมายคลองตะเข้ครับ อำเภอเมืองจันทบุรีครับ นี่ปลากระถินนรงค์นี่ครับเนี่ยปลายุค่า มาลุ้นกันครับสิหมานบ่หมานมื้อน่ะ หมายคลองตะเข้ครับ นี่ครับ ริมคลองครับ อุ้มนี่มันจะมีครับ หาเบิ่งก่อนครับ โอ้มีอีหลีครับเบิ่งหัวน้ำบักใหญ่เลย มีอีหลีครับ หัวน้ำบักใหญ่เลย อ่ะ เอาก่อนครับบัดน่ะ ตั้งมีบังนี่ขอด้วยครับเด้อ ครับหมานแล้วครับแต้มแรก นี่ครับแต้มแรกหมานมาแล้ว หามาเข้าเดียวครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับ ครับเข้ามาในป่าไงล่ะ หมายคลองตะเข้ครับ นี่ใช่ปะ โอ้นี่ครับเดิน หัวน้ำอุ่มเลย หางบ่ใหญ่ปานใดแต่หัวน้ำใหญ่ครับ นี่มั่งนี่ขอได้ครับเด้อ อ๋อ คือสิหายแต่บินออกมาไล่คนเหรอครับ โอ้ โอ้ หาย หาย หายครับ หายฮังเนี่ย น้อยๆ แต่ว่าหายครับ ฮะ ขอได้ครับ ขอไปอยู่ไปกิน ขออนุญาตตัดครับ โอ้ หัวน้ำงามขนาด แต่ว่าฮังน้อยครับ อ่ะ เต็มครับ งามงาม แต้มที่สอง เก็บดีๆ กัน เออ นี่ครับ แต้มที่สองมาแล้ว นี่ครับ มาพ้ออีกฮังหนึ่งครับ หัวน้ำงามเลย มาพ้ออีกฮังหนึ่งครับ หัวน้ำงาม เอาก่อนครับบัดเนี่ย นี่มังนี่ขอด้วยครับเด้อ โอ้ หัวน้ำบ่ต้องห่วงครับ หัวน้ำเดือนหน้า โอ้ หัวน้ำเต็มดีครับพี่น้อง ขอไปอยู่ไปกินเด้อ ว้าย คือบินออกมาไล่คนละบาดพี่น้อง เอ้ย โอ้ หัวน้ำบ่ต้องห่วงครับ ตัวอ่อนก็สวยหรู แต่งทางก่อน โอ้ งามครับ ขออนุญาตตัดครับ งามครับ งามเลย แต้มที่ 3 ครับ แต้มที่ 3 ครับ หัวน้ำเต็มดีแต่ฮังบ่ใหญ่ แต่ว่าน้อยครับ น้อยเนี่ยในของแท้ครับเนี่ย ก็ได้แต้มที่ 3 ครับพี่น้อง หามาลุ้นกันครับ ลุ้นไปนำกันเรื่อยๆ มีเลยครับเนี่ย โอ้ มีอีหลีครับ ฮังบักใหญ่เลย หั่น อยู่นั่นครับ ฮังบักใหญ่เลย เอาก่อนครับบัดน่ะ ครับ ฮังบักใหญ่ เอาก่อนครับบัดน่ะ นี่ขอเด้อครับเด้อ โอ้ หัวน้ำเต็มดีครับ โอ้ ฮังใหญ่ครับพี่น้อง อยู่ค่อนใหญ่ครับ อนุญาตตัดครับ อยู่ค่อนใหญ่เลย โอ้ นี่ครับ ได้มาแล้ว ฮังใหญ่ครับ ขออนุญาตครับ เก็บครับ แต้มที่ 4 มาแล้ว มาแล้ว เอานี่ครับ อันแต้มที่ 4 ครับเนี่ย หัวน้ำเต็มดีขนาด เอา ขออนุญาตเก็บครับ ครับ หาไปเรื่อยๆครับ สี่แต้มแล้ว พ้ออีกฮังหนึ่งครับ หัวน้ำบักใหญ่เลย แต่ว่าอยู่สูง โอ้ พ้ออีกฮังหนึ่งครับ ฮังบักใหญ่ แต่อยู่สูงเติบ สงสัยสิได้ไอ้นั่นเอาละกองเอา เอากันครับ หาวิธีเอากัน โอ้ย กลับมาบ้านนะครับ ฝนไล่ ฮังที่ห้าบ่ได้เอาจ่อยครับ พ้อไว้ เดี๋ยวมื้อหลังไปเอา เอามาเบิ่งผลงานกันครับมื้อนี้ ครับ หนึ่งแต้มครับ หัวน้ำบ่ต้องห่วงครับ เต็ม สองแต้มครับ สามแต้มครับ <laughs> หัวน้ำนี่เต็มทุกฮังครับ สี่แต้มครับ หัวน้ำงามทุกฮังครับเนี่ย โอ้ดอก มื้อนี้สี่แต้มครับ หัวน้ำเต็มดีขนาด แต้มที่ห้าเอาบ่ได้ครับ ฮังบักใหญ่แต่อยู่สูง มาเดี๋ยวฝนมาไล่ก่อน หามิ้มมื้อนี้ก็พอได้กินครับ เอามาคลิปนี้นี่ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม แล้วก็กระดิ่งครับพี่น้อง เพื่อติดตามคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ